สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้จันทร์ที่ 24 พฤศจิกายนครับ 2568 นะ หลายคนอาจจะยังไม่นอนนะ โดยเฉพาะตัวผม <laughs> ลากมาเลยฮะ เฝ้าเก็บตก ดูไฮไลท์นะครับ ฟังบทวิเคราะห์จากต่างประเทศ แล้วก็ดูคอมเมนต์อะไรต่างๆ ในเกมที่เราโชว์ฟอร์มได้เหมือนกับเหนือชั้นมากๆนะครับ ถ้าเป็นภาษามวยก็เรียกว่า out class <laughs> out class คนละชั้นเอาง่ายเลยนะครับ ในการที่เราเปิดบ้านถล่มไก่กุ๊กกุ๊กไป4-1นะครับ <laughs> หัวล้อก็หัวล้อแหละ ไม่ต้องไปกระมิดกระเมียนนะ ดีใจก็คือดีใจ รู้สึกยังไงก็แสดงออกมา ไม่ต้องไปแบบแอ๊บนะ ไม่ต้องไปแบบช่วยกลัวเดี๋ยวจะเสียฐานแฟนบอลไม่ต้องนะ ดีใจก็ดีใจฮะสะใจก็สะใจฮะถูกป่ะ มันเป็นอารมณ์ของเราอ่ะวงการเนี้ยไม่แข็งจริงอยู่ยากน้อง <laughs> ว้าแหมหมู่เชียนมาเชียว เอาฝากไว้ นี่โอ้โหไก่ทำอะไรก็อร่อย <laughs> เนี่ยเลยเป็นซอสเคลือบไก่ครับเกาหลีของเพียวฟู้ดเลยนะ นี่เห็นชัดกันไหมอ่ะเน่นอกจากไก่ทอดธรรมดาแล้วเนี่ยนะคนเกาหลีนะกินไก่ทอดเยอะมากนะครับ AR นึกได้ไม่ออกไก่ทอดเนี่ยวัยรุ่นทำงานเนี่ยกินไก่ทอดพอกินมากๆแบบมันจำเจใช่ไหมเลยมีซอสสูตรพิเศษขึ้นมานะฮะเป็นสูตรใส่เขาเรียกว่าอะไรนะซุนจังใช่ไหมใส่เข้าไปแล้วแบบมีความอร่อย มีความหอม ความเค็ม ความเผ็ดเล็กน้อย สไตล์เกาหลีนะฮะของเพียวฟู้ดเป็นซอสเคลือบไก่นะครับแหมจัดไปในช่องสินค้าได้เลย ลองแล้วไก่ทำอะไรก็อร่อย มันเข้ากับสถานการณ์จริงๆเลย <laughs> ไม่ได้เจตนานะ มันเป็นแบบคิวพอดีที่จะต้องลงตัวนี้นะครับอ้าวของเพียวฟู้ดนะครับซอสเคลือบไก่สไตล์เกาหลีอ้าวฝากไว้ด้วยแล้วกันแหมแล้วราคาจับต้องได้ กินแล้วทดลองแล้วอร่อยจริงๆฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะคงไม่เรียกร้องอะไรคงไม่ต้องไปอะไรมากมายแล้ว นอกจากคำว่าขอบคุณครับนะขอบคุณครับอาริกาโตนะถ้าเป็นเกาหลีก็คัมซมิดานะแล้วก็เมสซี่เบสซี่ครับเป็นการขอบคุณจริงๆให้กับนักเตะของเรานะครับ เป็นการขอบคุณที่ทำให้เรามีความสุข ขอบคุณมิเกลเดต้าขอบคุณที่ คุณไม่ทำให้เรา ผิดหวังคุณไม่ทำให้เราต้องพะวักพะวงฮะ คุณรู้ว่าเราต้องการจะทำอะไร คุณรู้ว่าแฟนบอลต้องการอะไร และคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร ทีมคุณรู้ว่าทีมจะต้องทำอะไรนักเตะรู้ว่าจะต้องทำอะไร ในสถานการณ์ที่มันเป็นใจแบบนี้นะครับเมื่อวานนี้มีการไลฟ์สด นะในช่วงประมาณสัก 4-5 โมงนะแม่งไลฟ์ไปไม่แม่งก็หมดไปต้องคอยเช็คดูตลอดนะ ขออภัยด้วยเมื่อวานนี้ไลฟ์แบบ เรียกว่าไม่มีปีไม่มีขลุ่ยไม่มีสี่ไม่มีห้าเลยมีแต่สี่ชอบสี่ห้านะก็ ไลฟ์ไปก็ยังบอกเลยบอกว่า มิเกล อาร์เตต้านะฮะเขาต้องรู้นะครับว่าสถานการณ์แบบนี้เขาควรจะต้องทำอะไร ไม่ควรจะต้องพลาดอีกไม่ควรจะต้อง เขาเรียกว่าเอาบทเรียนมาทำซ้ำซากบทเรียนมันเป็นครั้งเดียวพอแล้ว ถูกไหมฮะ ถ้ามาเอาบทเรียนมาทำซ้ำๆเนี่ยแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจในบทเรียนนั้นแต่ถ้าคุณเข้าใจบทเรียนนั้นคุณทำซ้ำครั้งเดียวปั้งคุณจะต้องรู้เลยว่าคุณจะต้องไม่เอาบทเรียนนั้นมาทำซ้ำอีกนี่คือสิ่งที่มิเกลต้า กับลูกทีมฮะทำในสิ่งที่ควรจะต้องทำในเมื่อคืนนี้ ในการที่คู่แข่งสะดุดคู่แข่งหยุด คู่แข่งมีอาการ เหวอหวามีอาการคาบ้านมีอาการ ไม่คงที่ไม่สม่ำเสมอ สิ่งที่เราควรจะต้องทำคือจะต้องฉกฉวยโอกาสนั้น ฉกฉวยโอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์มากที่สุดการที่ทีมที่ตามเรามาเนี่ยแล้วก็เขาไม่สามารถที่เก็บชัยชนะได้เนี่ยกับการที่เรา มีชัยชนะเหนือไก่เดือยทองเนี่ย เท่ากับว่าเรามีเพิ่มอีก6แต้มโดยที่พวกเขาเองไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่มิเกล อาร์เตต้าคงได้พูดคุยกับนักเตะว่าเราต้องไม่พลาดอีก เราต้องไม่หลุดอีกความเป็นนอร์ทลอนดอนเนี่ยนอร์ทลอนดอนดาร์บี้เนี่ยโอ้โห มันค้ำคออยู่แล้วเมื่อวานมีโอกาสได้คุยกับพี่ขวัญนะฮะพวกเราหลายท่านคงจะรู้จักกับพี่ขวัญที่กับเฮียนะฮะที่อยู่ที่อังกฤษแล้วก็ตามเชียร์ Arsenal เด็กๆของพี่ขวัญเนี่ยพี่ขวัญผมชอบคำพูดนี้มากๆเลย ไม่มีอะไรมาหยุดพี่ขวัญได้ <laughs> นอกจากตั๋วไม่มี <laughs> สิ่งเดียวที่หยุดพี่ขวัญได้ก็คือการที่ไม่มีตั๋ว ไม่ว่าจะลุยน้ำข้ามประเทศพี่ขวัญไปหมดนะแล้ววานมีโอกาสได้ไลน์คุยกัน ก็ทักทายเฮียกันไปนะฮะก็ฝากทักทายเฮียด้วยถามพี่ขวัญเป็นยังไงพี่ขวัญก็ถามเราว่าที่เมืองไทยเป็นยังไงเราก็บอกไปเราก็ถามพี่ขวัญว่าเป็นยังไงที่นู่นเหมือนกันพี่ขวัญก็บอกว่า ด้วยทัศนคติของเฮียนะเฮียเป็นคนที่ดูบอลแม่นนะดูบอลดีด้วยพี่เฮียบอกว่าเป็นเกมยาก น่าจะเป็นเกมยากของเราแล้วก็คนที่ทำประตูได้น่าจะเป็นเอเซ่โอ้เฮียแม่นจริงๆ <laughs> แต่ไม่แม่นอย่างเดียวให้เอเซ่ยิง3เลยฮะโอ้แต่ขอบคุณพี่ขวัญนะที่แค่พูดคุยเราก็รู้สึกถึงบรรยากาศแล้ว พูดคุยกัน รู้ถึงบรรยากาศรู้ถึงความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยของคนที่เป็นกุนเนอร์สจริงๆที่มีเก้าอี้อยู่ในเอมิเรตเป็นของตัวเองโอ้โหสุดมากนะครับแล้วก็ สิ่งที่ ควรจะต้องทำก็มิเกล อาร์เตต้าก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันอีกทีนึงนะสำหรับการแข่งขันเมื่อคืนนี้พวกเราคงมีความสุขกันนะผมเองก็โหพูดตรงๆนะ ตอนนี้กลิ่นยังอยู่เลย แม่งมันจริงๆเนาะแล้วก็เราครองบอลแบบสุดอะเล่นแบบสบายใจเล่นแบบไม่มีความกดดันเลยหลายคนบอกว่าโอ้เราจะกดดันไหมเนี่ยเพราะว่าทีมต่างๆสะดุดแล้วความกดดันจะมีไหม เด็กๆเราแสดงให้เห็นแล้วนะฮะกดดันคืออะไรไม่รู้นะ พี่โทมัสแฟรงค์ที่ตอนให้สัมภาษณ์อ่ะ <laughs> คงยังเงียบ นะครับอ่ะมาดูรายชื่อสตาร์ทอัพของเราครับพี่ดาวิด รายาฮะลงสนามนะครับแล้วก็ยูเลนทิมเบอร์ซาลิบาและ เป็นเปโลจริงๆตามที่ผมได้คาดการณ์นะฮะตบมือให้ผมยัง <laughs> ยังไงก็ต้องมองเป็นเปโลเพราะว่าพี่ต้าซื้อมาเขาต้องการเอามาแทนตรงนี้อยู่แล้วอะ ใช่ไหมเล่นซ้ายได้มีประสบการณ์เปิดบอลได้นะครับโอ้โหสำคัญเลยนะครับแล้วก็ริคาโดคาราฟิลิก่อนหน้านี้ในช่วงที่ แอบส่องตอนนี้นักเตะเขาออกจากโรงแรมเราก็เห็นกัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดนะ เห็นกัปตันอยู่นะครับแหมเพียงแต่ว่า ได้เพียงแค่นั่งเชียร์ยังไม่อยู่ในรายชื่อคงคิดว่าอาจจะเก็บไว้ในแมตช์ที่เจอบาเยิร์นหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องตามลุ้นกันอีกทีนะครับอ่ะก็เป็นเปโลนะครับแล้วก็ริคาโดคาราเฟลี่กลางเรานี่ก็เป็นซูบิเมนดี้พิคาเดแกนไลส์นะครับรวมถึงเอเบริชีเอเซ่นะขวาบูโยซาก้าซ้ายเนี่ยเลโดนทซาและหน้าเป้ามิเกลเมริโนนะครับ พี่น้องบอกว่ามิเกลเมริโนบางคนบอกว่าลงมาแล้วทำให้จังหวะเราเสีย กลับไปคิดใหม่นะฮะ ผมไม่ได้บอกของท่านผิดผมไม่ได้แย้งอะไรของท่านเพียงแต่ว่า บางจังหวะบางโอกาสคุณต้องดูคุณดูมิเกลเมริโนเล่นเมื่อคืนเนี่ย เห็นปะ เห็นปะ เราไม่จำเป็นต้องปรับ ทีมเพื่อนักเตะนะครับนักเตะต่างหากครับต้องมาปรับตัวปรับจังหวะให้เข้ากับทีม เรายังคงเล่นเหมือนเดิมครับเรายังคงจ่ายช่องเรายังคงออกปีกออกซ้ายออกขวาเจาะทำตรงกลาง เคลื่อนที่ คุณต้องดูตรงนี้นะอ่ะเขาไม่ว่ากันที่แบบมีความรู้สึกว่าไม่ชอบเมริโนเลยลงมาแล้วจังหวะเกมเราเสียดูใหม่ ให้ดูใหม่นะครับนะอ่ะแล้วก็ซุ้มมานั่งสำรองของเราถือว่ามาเต็มเหมือนกันนะครับมานั่งสำรองของเรามีทั้งคริสเตียนมอสเกล่าครับมีพี่เสือเบนไว้นะกลายเบนมาเตลี่ครับเคป้านะเกสเตียนอการนะครับโนดี้บาดูเก้ได้ลงแล้วได้กลับมาลงสนามนะครับอีธานวานาดีไมลุอิสเกลลี่แล้วก็ไอ้น้องแม็กดาวแมนนะครับส่วนกุ๊กไก่เขาก็มาเต็มเช่นเดียวกันนะมาเต็มเช่นเดียวกันครับเพียงแต่ว่าไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะ <laughs> นะเปิดเกมมา อย่างที่บอกครับเรา คุมสถานการณ์ได้สเปอร์แทบไม่ได้งงหัว สำคัญคือสเปอร์มาในตามอย่างที่ผมบอกเขาจะรับลึก แม่ง2ชั้นเลย นะ2ชั้นเลยนะครับ154นะ2ชั้นเลยแล้วก็รอจังหวะที่เราพลาดแล้วก็สวนกลับ นะครับ รอพลาดแล้วสวนกลับแล้วก็เราก็จังหวะพลาดเรามีจริงๆนี่ก็ต้องยอมรับกันนะครับแต่ว่า4ประตูที่เราได้พี่น้อง open play ล้วนๆไม่ต้องมากันนะกันแหนงนะว่า ได้แต่ set play ได้แต่ corner ได้แต่ลูกตั้งเตะ4ประตูฮะได้จากการเล่น open play ล้วนๆนะและก็ได้จาก4คน assist นึกออกไหม4ประตูที่ได้จาก2คน และ4 assist ที่ได้มาจาก4คนนะ โอ้โหเป็นการ team goal ที่ค่อนข้างที่โคตรสุดเลยฮะ นะลูกแรกเนี่ยโคตรสวยเลย ลูกแรกเนี่ยก่อนที่จะได้ลูกแรกเนี่ย Eze นะ มีโอกาสได้ยก สวยๆนะยกไปให้พี่ข้าวนะจังหวะนั้นตั้งแต่สเปอร์มีอยู่ 4-5 คนนะ แต่ Eze ใช้วิธีการยก เห็นไหม จ่ายภาคพื้นดินไม่ได้ก็ยกไปอย่างนั้นน่ะ แต่มันเป็นการยกที่แบบพวกเขาซ้อมกันพี่ข้าวเด็กไลท์ได้ลง IG Story เลย ลง IG Story เลยบอกว่าเฮ้ยที่เรา ซ้อมแม่งได้ผลว่ะนั่นแสดงว่าพวกเขาซ้อมกันน่ะ ทุกสิ่งอย่างที่เกิดในสนามเนี่ยมันเกิดจากการซ้อมกันทั้งนั้นเลยนะ การเล่นบ่อยๆการเข้าทำบ่อยๆ การเล่นให้รู้ใจให้รู้จังหวะการมองหน้าก็รู้แล้วเดี๋ยวคุณจะเล่นยังไงมองหน้าก็รู้แล้วเดี๋ยวเพื่อนจะแลบออกซ้ายแลบออกขวา นะมองให้รู้เลยว่าเดี๋ยวเพื่อนจ่ายแน่กูต้องหาพื้นที่แล้ว มันเกิดจากการซ้อมและเป็นการซ้อมที่แบบ ต้องซ้อมเยอะอะพี่น้องนึกออกป่ะ ลูกแรกเนี่ยเป็นลูกที่มิเกลเมริโนยกให้กับเลโดทอสซาจ่ายให้เลโดทอสซาเนี่ยคุณดูแผงหลังสเปอร์ตอนนั้นมีอยู่ 5-6 คนนะ 5 ถึง 6 คนนะ ถ้าเป็นจ่ายยัดไปธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนอ่ะมันต้องเป็นการที่รู้ใจว่าแล้วคุณจะต้องไปอยู่ตรงนั้นพอดีนะ แล้วเดลทอสซาก็อ่าน มิเกลเมริโนออกเลย มิเกลเมริโนก็อ่านออกว่าเดี๋ยวทอสซาวิ่งแน่ มันเกิดจากอะไรมันไม่ได้เกิดจากการบังเอิญแน่นอนมันเกิดจากการซ้อมที่หนักการทำซ้ำๆซ้อมทำซ้ำๆเนี่ยแหละครับมันจะทำให้เกิดช่องว่างแบบนี้มิเกลเมริโนจ่ายให้โคตรสวยเลย จ่ายให้แบบจังหวะพอดีเป๊ะเลยฮะแล้วก็เลโดทอสซาก็อาศัยสัญชาตญาณ หันหลังให้โกด้วยแล้วก็ยิงอาจจะติดแฉลบบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรฮะลูกเข้าประตูไปก็เป็นลูกจ่ายของเมริโนแล้วก็เป็นลูกเปิดร่องของทอสซาครับ ปลดล็อกโอ้โหจังหวะนั้นเฮ น้ำแก้ควยกระชอก <laughs> ช่างแม่ง กระชอกก็ช่างแม่ง นะ เราได้ลูก 1-0 ครับความผ่อนคลายมันมาเลยก่อนหน้านั้นเราก็เล่นด้วยความมุ่งมั่นอยู่แล้วนะ มีหลายจังหวะที่เราจะได้มิเกลเลต้าก็กุมหัวแล้วกุมหัวเอกแต่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับไม่ว่าเราจะทำเสียไม่ว่าเราเพื่อนๆจะจ่ายเสียเพื่อนๆจะยิงออก นักเตะที่อยู่ในสนามไม่มีอาการบ่นเลยตบมือให้กำลังใจ นะบูกาโยซาก้ามีโอกาสได้ลอง2ครั้งจำได้ไหมลูก set play นะครับแล้วก็เราใช้แบบเอา ของเรา5-6คนขึ้นไปแต่ว่าไม่ได้กรูไปที่เสา2แต่กรูกันเข้ามา เป็นแผงเลยผ่านหน้าสังเกตดู2ครั้งเลยเป็นสูตรใหม่อีกแล้ว นะผ่านหน้าโดยที่ไม่ได้ไปกรูก็ทำประตูนะนั่นเป็นโอกาสให้ บูกาโยซาก้าได้ซัดฟรีคิกลูกนั้น2ลูกนะมีโอกาสนะยิงออกลูกหนึ่งแล้วก็ติดเซฟลูกหนึ่งนี่เป็นลูกสูตรใหม่อีกแล้วเห็นป่ะเราไม่ได้เล่นแบบเดิมๆไม่ใช่อ๋อเสา2วิ่งกรูมาเสา1เสา1วิ่งกรูมาเสา2นอกเขตโทษวิ่งกรูเข้าไปในหัวกะโหลกไม่ใช่ละนี่มันมีมาใหม่มาอีกแล้ว ถ้าเราดูดีตายแล้วพี่นิโคลัสโจเวอร์ เอาโจทย์มาให้คู่ต่อสู้อีกแล้ว <laughs> ใช่ป่ะบูโยโซก้ามีโอกาส2ครั้งครับปั่นฟรีคิกตรงนั้นออกไปลูกหนึ่งแล้วก็ติดเซฟนะ2ติดเซฟครั้งที่2จนเรามาได้ประตูลูกที่2นะครับเป็นลูกที่แหม มันกระชอกไปกระชอกมาแต่เราก็ทำเกมบุกทางขวานะครับก่อนที่พี่ข้าวเดคไลท์จะจ่ายให้กับ ABC เอเซ่แล้วครับโอ้และเอเซ่ก็ยิงได้อย่างเหนือชั้นจริงๆลูกนี้นะครับแต่ต้องยอมรับเลยนะว่า เป็นสัญชาตญาณนะเป็นสัญชาตญาณหลังจากที่ทอสซายยิงได้ไปปุ๊บเนี่ยไม่กี่นาทีครับเอเซ่ก็มายิงได้นะและเอเซ่ยิงได้คมด้วย แล้วก็สิ่งสำคัญคือเขาแสดงความดีใจออกมาแบบ สุดลิ่มเลย เราไปดูนะฮะย้อนกลับไปดูเอเซ่แบบดีใจแบบมากเลยอ่ะเพราะว่า เหมือนกับว่าเขาเองอ่ะ เขาต้องการพิสูจน์ ต้องยอมรับใน10กว่านัดที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าเขายังไม่ได้แบบพิสูจน์ตัวเองมากมายนะครับลูกนั้นได้จังหวะนะแล้วเลี้ยงหลบ 3-4 กองหลังก่อนจะหวดเข้าไปยิงด้วยเท้าขวาเข้าประตูวันหลังจากยิงเสร็จหูไปแสดงความดีใจ คือเขาเหมือนได้ปลดปล่อยนะขอบคุณสวรรค์ <laughs> พระเจ้าด้วยนะครับโอ้โหก็เป็น บรรยากาศที่แบบชื่นมื่นจริงโอ้จังหวะนั้นผมก็เบียร์กระชอก น้ำแก้หวยกระชอกอีกแล้วมันดีใจอ่ะมันเห็นคนที่แบบ นะอยากให้ยิงอ่ะคนที่เป็นนักเตะที่เราชื่นชอบเงี้ยโอ้โหแล้วยิงประตูได้เงี้ยแล้วเพื่อนๆก็เข้ามากอดกันริคาโดคาราฟิโอลี่ซาลิบาดิคาวดิคันไลออกมาเดโดทอสซาวิ่งเข้ามาขอบโอ้โห มันเป็นภาพที่แบบสวยสดงดงามฮะจบ 2-0 เนี่ยครึ่งแรกแบบสบายใจฮะ ครึ่งหลังฮะมีหลายคนนะ <coughs> ยังไม่ออกจากห้องน้ำเลย หลายคนยังไม่ออกจากห้องน้ำอ่ะเพราะแกหวยไปเยอะใช่ไหมไอเราก็พอจบครึ่งแรกปุ๊บเราวิ่งก่อนแล้ววิ่งเข้าห้องน้ำก่อนเลย เพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะไม่ทันนกหวีดอ่ะแล้วจริงๆอ่ะพี่น้อง ยังไม่ทันได้ยกแค่หวย <laughs> 40 30 กว่า 30 กว่าวินาทีมั้งครึ่งหลังแป๊บเดียวนะเราโจมตีทางขวาได้ลูกทุ่มโดยยูเลียนทิมเบอร์แล้วก็บอลกระชอกไปกระชอกมาเข้าทางยูเลียนทิมเบอร์จ่ายติดครั้งแรกแล้วจ่ายอีกครั้งหนึ่งให้กับ Eze หลุดเข้าไปยิงลูกที่3โอ้โห แม่งไม่กี่วินาทีอ่ะ ไอ้น้องๆ เฮ้ยยิงแล้วอ่ะ <laughs> วิ่งออกมาเอ้าเฮ้ยยิงแล้วอ่ะโอ้โหจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่กองหลังของสเปอร์ยังอยู่กันหลายคนนะเพียงแต่ว่าช่องว่างตรงกลางๆหัวกะโหลกเนี่ยมันโล่งพอเขาไปลุมตรงมุมนั้นไงพอโล่งเสร็จปุ๊บ Eze จับบอลได้ยิงด้วยขวาโอ้โหยิงดีมากๆนะครับเลือกมุมยิงดีนะแล้วยิงเสร็จก็ <laughs> คล้ายๆแบบ <laughs> โอ้ยยิงอีกแล้ว <laughs> โอ้ยิงง่ายจังเลยอะไรประมาณนี้ว่ะไม่หรอกคงปิดปากอ่ะอายอาย <laughs> มีอาการเขินนะยิงลูกที่2ไปครับหลังจากนั้นพอได้ 3-0 เราสบายมากแต่ว่าแหมมันก็มีช็อตที่แบบ นะ คงจะต้อง ไม่ให้เกิดอีกนะฮะคงไม่ให้เกิดอีกสำหรับซูบิเมนดี้นะเป็นช็อตที่เราเห็นพลาดเลยพลาดแบบคาตาเลย พยายามจะเลี้ยงฝ่านะอยู่เก็บบอลในแดนตัวเองเนี่ยซูบินะโอ้ยเราก็นึกว่าเลี้ยงทำไมวะนะแล้วถูกตัดบอลได้แล้วไอ้ริชาร์ดิสันมันก็ ตาไวนะสัญชาตญาณดาวยิงของแม่งแล้วมันก็ยิงทีเดียวเลยฮะพี่ดาวิดระยะจังหวะนั้นก็เดินขึ้นมาคงนึกว่าไม่มีอะไรไง นะไอ้ริชาร์ดิสันแม่งก็ยิงปั้งไปเลยฮะบอลแม่งก็โค้งโด่งเข้าประตูโอ้ดาวิดระยะบินทั้งตัวไงก็ไม่ถึงนะก็เป็นจุดผิดพลาดหนึ่งที่เราไม่ควรต้องมีอีกนะซูบี้คงจะต้องจำช็อตนี้นี่คือช็อตที่ตั้งแต่เปิดฤดูมานี่พลาดให้เห็นเลยนะถูกฉกบอลเสร็จปุ๊บเสียประตูเลยโอ้โหอันนี้สำคัญเลยทีเดียว <laughs> ริชาร์ลิซอนเสร็จยิงเสร็จแม่งไม่ยิ้มเลยนะไม่ถอดเสื้อ <laughs> ยิงเสร็จวิ่งกลับไปเอาบอลนะตอนนั้นจังหวะไล่มา 3-1 นะในทีที่55แม่จังหวะนั้น ก็มันเป็นจังหวะพลาดเอาง่ายๆเป็นจังหวะพลาดจะโทษลายยากก็ไม่ได้ต้องรับเต็มๆก็คือซูเบนเบนดี้นะฮะต้องไปขอโทษเพื่อนแล้วกันที่ทำให้พลาดจังหวะนี้เขาถูกสะกิดไงผมจำไม่ได้แล้วใครสะกิดนะพอสะกิดปุ๊บบอลเข้าทางไอ้ริชาร์ลิซอนริชาร์แม่งยิงเลย แม่งยิงปั้งเข้าไปเลยโอ้ก็ต้องชมสัญชาตญาณนะดาวิดระยาบินทั้งตัว กระโจนเข้าไปอยู่ในโกเลยนะหลังจากนั้นสเปอร์ก็มีหือมีอือมา <coughs> มีจังหวะยิงแต่ว่าดาวิดระยาเราก็เซฟได้ไม่มีอะไร จนมา <coughs> ขอไป <coughs> เป็นอย่างนี้แหละ <coughs> นะ ร่างกายแต่ว่าสู้ <coughs> สู้ ขออภัย หลังจากนั้นเราไม่ได้ประตูที่4ครับลูกแฮตทริก ของ Eze นะก็ยิงเข้าไปแบบสบายๆเหมือนกันนะเป็นการทำทางเป็นการจ่าย ผมว่าแต่ละลูกที่เราได้เนี่ย ลูกนี้มันมาจาก corner นะฮะ มาจากลูก corner แล้วมัน ไก่มันกุกขิก จนทอสซาเนี่ยจ่ายมาที่ Eze ดึงหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงด้วยขวา นะครับยิงด้วยขวาก็เลยเป็นแฮตทริกของ Eze ไปเกือบได้ลูก4ด้วยนะ เกือบได้ลูก4เรามาได้นาทีที่76ครับของ Eze นะแล้วก็เกือบได้ลูก4ด้วยหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวเอาสบายๆเอา พี่น้องคนที่ไม่ค่อยได้ลงเอามาลงมานะครับโนนี่มาดูเก้ลงแทนทอสซานนะครับ78แล้วก็อีธานแทนมิเกลเมโน่88นะครับ ตัวของมาสเกล่าลงมาแทนปิโลแล้วก็ตัวของไมลุสเกลลี่ลงมาแทนริคาโดคาราเฟลี่ ก็ถือว่า จบเกมเราชนะไป4-1นะครับก็ ยืดช่องว่างออก <coughs> สำคัญคือยืดช่องว่างออก อย่างที่ผมบอกเมื่อคืนนี้ถ้าเผื่อมุดเราชนะเนี่ยช่องว่างของเราจะห่างออกไปเลยฮะ ชัยชนะเมื่อวาน3แต้มทำให้เรามี29 นะนำหน้าเชลซีอยู่6แต้มเชลซีมีอยู่23ตอนนี้เราแข่ง12ชนะ9เสมอ2แล้วก็แพ้มา1ยิงไป24แล้วก็เสียไป6ลูก เสียไป6ลูก ผลบวกได้เสียอยู่ที่18ตอนนี้เป็นทีมที่ยิง มากเป็นอันดับ1ร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยยิงไป24ลูกแล้วเราเสียน้อยมากนะเราเสีย6ลูกอีกทีมที่เสียน้อยก็คือคริสตัลพาเลซเสีย8ลูกเองนะครับตอนนี้เรานำเชลซีอยู่6แต้มนำซิตี้7แต้มนะครับนำแอสตันวิลล่า8แต้มและก็ที่สำคัญคือนำลิเวอร์พูลนะครับที่อยู่อันดับ11แต้ม11แต้ม ไม่ได้บอกว่ากาชื่อเขาออกนะเดี๋ยวเขาก็มีวันที่เขาจะต้องพลิกกลับมาแหละเพียงแต่ว่า ตอนนี้ ไม่ต้องสนใจ เราทำผลงานของเราเองให้ดีที่สุด โอกาสมันมาแล้ว หลายคนบอกว่าปีนี้มันน่าจะถามใจผมผมก็บอกมันโอกาสมันเอื้ออำนวยเราเหลือเกินอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อโอกาสมันเอื้ออำนวยเราก็ต้องใช้โอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์กับเราให้มากที่สุดใช่ไหมถูกต้องป่ะ นะครับพี่ต้าหลังเกมสัมภาษณ์ง่ายๆพี่ต้าบอกว่า การที่ส่งปิโลมาเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่ถูกต้อง เราต้องยอมรับว่าเราขาดกาบี้ก็คือการเวมากันเยสแน่นอน ขาดหลายแมตช์แล้วก็คนที่สมเหตุผลที่สุด มีผลงานในสนามซ้อมมีความเข้าใจทีมมีการเล่นเข้าขากันกับวิลเลียมซาลิบามากที่สุดก็คือปิโลนั่นเองครับเขาบอกว่าเราเชื่อมั่นว่าเป็นการจับคู่กันที่ดีที่สุดตอนนี้นะในการเริ่มต้นของวันนี้ครับแน่นอนเราไม่มีกาบี้หลายสัปดาห์นะแล้วก็ อย่าลืม เปียโล คว้าแชมป์ลีกที่เยอรมันแล้วเหมือนที่ผมพูดเมื่อวานไหมเหมือนที่ผมพูดเมื่อวานไหมเปียโลคว้าแชมป์ลีกที่เยอรมันแล้วอายุเขากับประสบการณ์ มันช่วยเรามากจริงๆนะครับเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญและเป็นวันที่งดงามมากนะทั้งในเรื่องของด้านอารมณ์ความรู้สึกมันมีความหมายกับพวกเรามากพวกเรา คือทีมและก็เขาบอกเลยบอกว่าและผมก็รู้สึกดีใจมากที่ทำให้หลายๆคนมีความสุขกับบรรยากาศในเกมของวันนี้ก็คือแฟนๆนั่นเองนะครับนั่นคือโอกาสที่เรามีอยู่ตรงหน้าดังนั้นเราต้องคว้าโอกาสนั้นให้มันเกิดขึ้นให้ได้ ความสำคัญของเกมที่บอกไงบอกว่า คู่แข่งพลาดเราต้องไม่พลาดตามคู่แข่งพลาดเราต้องใช้โอกาสนี้ขยับหนีเมื่อเขาแต้มหยุดเราต้องขยับหนีไม่ใช่เขาแต้มหยุดเราหยุดตามหรือกระดึ๊บออกไปนิดนึงนึกออกปะ วันนี้ถ้าผลออกมาเสมอก็ถือว่าเสียหายอีก เขาหยุด3แต้มมาแล้ว แล้วเราไปแค่1แต้มแม่งก็โหสบายเลยแต่เขาหยุด3แต้มเราได้3แต้มเท่ากับว่า6เลยนะฮะ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าล็อกเข้าที่หมดแล้วเดี๋ยวรอนักเตะ หลักๆที่กำลังจะกลับมานะหลักๆที่กำลังจะกลับมาโอ้และบรรยากาศหลังท้ายเกมนี้พี่ต้าโคตรสุดเลย นอกจากมันเป็นดอนลอนดอนแล้วพี่ต้าโอ้โหแสดงความไปแสดงความดีใจกับลุงด้วยลุงที่ถ่ายรูปอ่ะช่างกล้องอ่ะ นะไปกอดกันไปแสดงความดีกับโค้ชกับสตาฟ มันเป็นความรู้สึกมันอัดอั้นนะผมว่าพี่ต้าเอาจริงปีนี้แล้วก็อารมณ์พุ่งพล่านนะอารมณ์เนี่ยพุ่งพล่านเลยและสำคัญคือเราเองอ่ะ นักเตะมีสมาธิที่ดีมีหลุดนิดนึงก็ตอนที่พี่ก้าวเดกันไลท์จะไปมีเรื่อง กับไอ้ตัวนั้นมันใครวะปอโล่วะที่มันไม่พอใจพี่ก้าวไปสกัดโดนใครสักคนนะล้มอ่ะไอ้ปอโล่มันวิ่งมาจะเอาเรื่องทั้งที่ไม่มีอะไรอ่ะนะทั้งที่ไม่มีอะไรแม่งจะมาเอาเรื่องก็เลยมีการปะทะคารมกันหน่อยมีการใช้คำพูดคำด่า ก็เลยโดนเหลืองไป พี่ก้าว ก็ผิดคาด เราโดนเหลืองเดียวเองนะในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ในขณะที่สเปอร์โดนไป3เหลืองนะครับเบนทังกูโดนนะครับคริสเตียนโรมิโรโดนแล้วก็เปโดปอโล ที่โดนใบเหลืองพร้อมกับพี่ข้าวที่แคนไลท์ในขณะที่เราโดนเหลืองเดียวเท่านั้นเองถือว่านักเตะเราค่อนข้างที่จะมีสมาธิกับเกมนะใครจะรอบเกมเขาเล่นหนักนะครับมีการชักส่งชักศอกเห็นไหม แต่ว่าเราไม่สนเราขอมุ่งมั่นกับ3แต้มมุ่งมั่นกับการที่เราจะต้องทำประตูให้ได้ตรงนี้มากกว่าที่เป็นสิ่งที่นักเตะของเราค่อนข้างที่จะมีสมาธินะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆครับ4-1นี่ถือว่าสวยหรูเลยนะเป็นสกอร์ที่เกินคาด นะเป็นสกอร์ที่เกินคาดใจเมื่อวานนี้พอไลฟ์บอกเอาชนะ 1-0 2-0 ก็พอละ นะแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมายสำคัญตัวอย่าเจ็บนะเพียงแต่ว่าเมื่อผลการแข่งขันออกมาเยอะอย่างนี้แล้วก็ นักเตะโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยแล้วก็ไม่มีอะไรบาดเจ็บเพิ่มมันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็น Sunday Perfect จริงๆของพวกเรานะครับอ่ะก็เดี๋ยวค่อยไปไล่เรียงกันพรุ่งนี้จะตามบทสัมภาษณ์ลึกๆทั้งของพี่โทมัสแฟรงค์อีกทีแล้วกันนะวันนี้คงไม่ทันนะครับแมตช์ต่อไปครับมาแมตช์ต่อไปนี่สำคัญจริงๆครับวันที่23วันที่27นะฮะตี 3ครับ Arsenal ต้องเปิดบ้านเจอบาเยิร์นมิวนิกอันนี้ก็เป็นแมตช์หนึ่งที่สำคัญเพียงแต่ว่า ผมไม่ค่อยซีเท่าไหร่นะ สำหรับผมนะด้วยสถานการณ์ที่เราก็นำอยู่มีแต้มเยอะมากมายอย่างเงี้ยนะครับผมซีเรียสกับแมตช์ที่จะต้อง ไปเยือน เชลซีในวันที่30มากกว่า อันนี้แหละผมกับมีความรู้สึกว่า ไม่ใช่บอกว่าเกมกับบาเยิร์นไม่ใช่สำคัญไม่สำคัญนะมันก็สำคัญเพียงแต่ว่า ให้เลือกกันให้เน้นอยากจะเน้นกับเชลซีมากกว่าเดี๋ยวเราต้องไปเยือนเชลซีครับแล้วก็ ไปเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็วันที่6วัน meeting เราต้องไปเยือนแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดก่อนแล้วก็เยือนแอสตันวิลล่านะครับนี่ก็คือ4แมตช์ใน10วันนะ เจอสเปอร์แล้วเดี๋ยวไปเจอบาเยิร์นนะครับเจอเชลซีแล้วก็เจอเบรนท์ฟอร์ดก่อนที่จะข้ามเดือนก่อนที่จะ ไป ลุยกับแอสตันวิลล่าเพราะนั้นก็มีเวลาพักอยู่2วันนิดๆโอ้ตอนนี้ก็ต้องบริหารการจัดการอย่างดีเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นก็คือ นักเตะเรากำลังกลับมาแล้วนะครับต้องปรบมือให้กับนักเตะเราปรบมือให้กับทีมแพทย์ด้วยปรบมือให้กับผลงานที่ทำให้เรามีความสุขมีใครบ้างไม่มีความสุขถ้ามีความสุขคุณก็ดีใจผลงานดีก็ดีใจดีใจไปเลยครับไม่ต้องไปแอป ไม่ต้องไปกำมิดกำเมียนจะหัวเราะคุณก็หัวเราะไปเลยสมองสั่งให้คุณหัวเราะหัวใจสั่งให้คุณหัวเราะคุณก็หัวเราะไปเลยฮะ <laughs> ถูกป่ะ เราไม่ได้เยาะเย้ยใครเราหัวเราะของเราอย่างมีความสุขแล้วกันไม่ต้องสนใจคนอื่นนะถูกต้องไหมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บตกในรายละเอียดกันอีกทีละกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอ่ะก็อย่าลืมแล้วกันนะวันนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ด้วยนี่เพียวฟู้ดนะครับเป็นซอสเคลือบไก่อ๋อแต่ผมยังไม่เคยลองกันอย่างอื่นนะเอาเป็นแค่ไก่นี่แหละเอามาทอดแล้วก็เอาตัวนี้ซอสไปเคลือบมันก็ได้อารมณ์ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะมีการซอยแตงกวาแล้วก็ซอยกะหล่ำปีกินแกล้มด้วยกินกับข้าวโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับสูตรสไตล์เกาหลีนะนี่ซอสเคลือบไก่สไตล์เกาหลีนะครับของเพียวฟู้ดฝากไว้ในช่องสินค้าด้วยละกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการดูคลิปยาวกลับมากันแล้วเนาะ <laughs> มาเนาะบอลกลับมาแล้วก็กลับมาให้กำลังใจTeeHuayกันด้วยนะครับผมวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากทักทายสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านครับส่งกำลังใจให้พี่น้องทหารที่อยู่ชายแดน ภาคใต้และอยู่ชายแดนกัมพูชาด้วยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจพี่น้องทางภาคใต้ที่หลายจังหวัด เจอปัญหาน้ำท่วมหนักจริงๆครับขอให้พวกท่านผ่านได้พวกท่านสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมวันนี้สบายใจ <laughs> นะมีความสุขกันไปครับผมเจอกันในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ <laughs>